เอาละกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะ อยู่ผมGULENTHAMAIนะครับทุกคนก็หายหายหน้าไปนานเลยนะครับนะ วันนี้อยู่กับคอนดิพีทอีกแล้วนะครับนะ อัปเดตคริสต์มาส part สองนะครับนะ ก็วันนี้เราจะมารีวิวอัปเดตใหม่นะมีอะไรบ้างนะ อย่างแรกเลย จะเป็นในส่วนของหมวกใหม่ โอ้ยปิดก่อน หมวกใหม่นะฮะ แล้วก็จะมี เอ้ยผมขออนุญาตปิดอันนี้ก่อนนะนะ ขออภัยด้วย อืม อ่ะ จะเป็นในส่วนของหมวกใหม่นะสีดำนะ บอกเลยว่าโกงมาก และทำยากโคตรๆนะฮะ แล้วก็มีอย่างหนึ่งเคียว เพิ่ม skill มาหนึ่ง skill นะ บอกเลยว่า เป็นหนึ่งในอาวุธที่โกงสุดนะตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับนะสำหรับเคียวนะฮะ เป็นอาวุธเดียวได้มั้งมีสาม skill และดูดเลือดได้ นะฮะ อันนี้ skill แรกนะ skill Z นะฮะ สอง skill แรกจะไม่เปลี่ยนอะไรเลยนะครับ X ก็ว้าเหมือนเดิม ส่วน skill C นะฮะจะคล้ายเคียวฮาโลวีน อ่า ประมาณนี้ แต่เป็นการปาดรัวๆดูดเลือดด้วยนะครับ ไม่ต่างเคียวฮาโลวีนมาก cooldown ก็เร็ว นะฮะ แล้วมี skill อื่นที่สามารถทำ damage ได้ แบบกด C ปุ๊บ กด X ว้าไปตีหลังอ่ะ เนี่ย อย่างเงี้ย นะฮะ ประมาณนี้นะสำหรับเอ่ออัปเดตใหม่สำหรับเคียวนะครับ ตีมัน โอเค แล้วก็จะมีเอ่อ shop ใหม่นะครับ จะเป็น shop random random shop นะฮะ ก็คือ อ่าเขาจะมาขายของให้เรานะครับ แบบ random นะ ทุกอย่าง ไม่รู้ ไม่แน่ใจว่าทุกอย่างในเกมหรือเปล่านะครับนะ ไม่ลืมซื้อของก่อน โอเคต่อใต้คลิป ช่างมัน เอาล่ะมา เดี๋ยวเรามาสอนทำหมวกกันนี้กันเลยดีกว่านะครับนะสำหรับ หมวก อ่า อะไรวะ อันนี้ หยิบมาก่อน ลืม item ผมทำไปแล้วเรียบร้อยนะ บอกเลยว่า แพงมาก เอ๊ะ ใช้ไปยังวะ Black Christmas Off นี่ไง อันนี้นะ พอกดใช้ไป มันจะเป็นหมวกนะครับนะ อ่ะ ก็คือมีอยู่แล้วนะ you need all L hat what คือเอาจริงครับ เราต้องมีหมวกทั้งหมดนะ ก็คือแบบมีหมวกเอลทั้งหมดนะฮะ แต่ไม่รู้ทำไม ผมเข้าเกมมาแล้วผมแบบไปทำเสร็จเรียบร้อยนะ อยู่ดีก็ใช้ได้ โดยที่ไม่ต้องมีเอ่อหมวกทุกอันนะ เนี่ย ก็งงเหมือนกันว่ามีได้ไง นะฮะ ประมาณนี้ เหมือนว่ามันจะใช้เอ่อเหมือนเขาเรียกว่าไงอ่ะ เอาหมวกของเอลนะครับ มาทำเป็น skill พวกนี้ทั้งหมดเลย นะฮะ อ่าแบบ สีเขียวฮิวเลือดเอ่อสีฟ้าวิ่งเร็ว สีแดงก็เพิ่มเลือดนะฮะ อ่ะ อันนี้ก็เหมือนจะบวกหลายอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวเราให้มอนตีดู อืมตีมา ฮิวไหมต้องรอดู อ่า ไม่ฮิวฮะ แบบมันไม่มี skill อ๋อเนี่ยฮิวให้ นะฮะ บอกเลยว่าเป็นโหมดที่ค่อนข้างที่โกงมากนะฮะ เอาล่ะ มาดูวิธีหาเลยดีกว่านะครับ อย่างแรกเลย เราต้องทำการหา orb ก่อน จะเป็น orb นะครับที่เป็นสีแดงๆนะ มันจะอยู่ตามต้นไม้อันนี้หนึ่ง orb เก็บเลยหนึ่ง orb นะครับ เสร็จแล้วไปหา orb ที่สอง orb ที่สองจะอยู่ประมาณแถวๆนี้ แถวนี้วะไม่ผิด มันต้องดูตอนคืนอ่ะ มันจะหาง่ายวะ ขออยากบิน อยู่ตรงนี้ อันนี้ไง โอ้ย นะฮะ เก็บเลยสอง ต่อไปที่สามนะฮะ อันที่สามอยู่แถวนี้ โอ้ยเฮ้ยหล่นแถวนี้นะฮะ มุมนี้วะ นี่ไง สาม เสร็จแล้วนะให้ทำการไปซื้อ orb เอ่อ snow นะฮะบอส ก็คืออันนี้ไอพันเจ็ด พันเจ็ดร้อยห้าสิบ snow flag เนี่ย เอาผลสองอัน ช่างมัน นะทำการกดไป ยุด ให้เราขึ้นมาด้านบนฮะ ขึ้นมาเลย จะมีให้ เราเก็บ orb อยู่หนึ่งอัน เก็บไป เก็บเรียบร้อยนะครับ ทำการ แล้วก็ให้เราฆ่าตัวนี้ก่อน อันนี้ไม่ต้องฆ่าได้ปล่อยมันยืนนิ่งก็ได้นะฮะ แต่ถ้าใครอยากได้ของก็ฆ่าฆ่าแม่งไป นะฮะ กูดูดได้หนุ่ม นี่นะครับ บอกเลยว่าค่อนข้างที่โกมากอัปเดตใหม่ เรียบร้อย ได้กล่องมา ก็กล่องก็เราก็ต้องใช้ด้วยนะครับสำหรับการทำหมวกนะ อ๋อลืมสอนวิธีหาหมวก อ่าสำหรับหมวกเอลสีแดงสีเขียวสีฟ้านะครับ เราต้องเปิดกล่องบอสแล้วถึงจะได้ อันนี้ผมไม่ได้นะ ง่ายๆคือผมเปิดหาเคียวอ่ะ แต่ ไม่เคยได้หมวกเอลใช่ เอาล่ะ อะไรวะ ลืม อ๋อ ให้เราทำงานขึ้นไปบนยอดต้นไม้ นะฮะ อ่ะ เนี่ย ตรงนี้เห็นไหม กดไปนะครับ นี่ เราก็จะวาร์ปมานะครับ จะมีให้ซื้ออยู่ จะใช้ boss gift สิบอัน Christmas ball สาม แล้วก็ ห้าหมื่น snow นะฮะ ห้าหมื่นนะ บอกเลยโคตรเยอะ นะ ใคร เอ่อ ใครที่แบบรับฟาร์มทำขาย ทำขายนี่บอกเลยว่ามีร้อยสองร้อยบอกเลย โคตรแพงนะ ประมาณนี้ มีประมาณนี้นะ นะครับนะ ก็มีประมาณนี้นะ แล้วก็จะมีวิธีเข้าอีกแบบหนึ่ง นะ ไม่รู้ว่าเข้าได้เปล่า ผมไม่เคยลอง แต่ว่า อ่า มันอยู่ใต้นี้นะฮะ ถ้าเราตรงนี้นะ เห็นไหม แต่ว่าถึงเราจะเข้านี้นะ มันก็ไม่ได้ดีนะ รู้ไหม นะครับ ก็มีวิธีเข้าทางเดียวก็คือเก็บออฟ แล้วก็ไปเข้าทางปกติ นะฮะ สำหรับของใหม่ ก็มีมานี้นะสำหรับของใหม่นะครับนะ ก็มีอะไรแล้วล่ะ นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาก่อนทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน บายทุกคน แล้วก็พรุ่งนี้แหละนะฮะ ที่เกมอัปเดต เปิดกล่องไทม์กิฟนะ เจอกันคลิปหน้าทุกคน บาย